ตามความเชื่อเขาห้ามเป็น เขาห้ามเป็นลมล้มนอนที่เมรุ จะทำให้เกิดสิ่งไม่ดี ทำให้สิ่งไม่ดีเข้าตัวใช่ไหมคะมึงห้ามได้เหรอเวลามึงเป็นลมอ่ะ ไหนมึงมึงอธิบายการห้ามตัวเองไม่ให้เป็นลมหน่อยสิ คือคนมันจะเป็นลมมึงห้ามตัวเองได้เหรอกูถามแค่นี้โอ๊ยจะเป็นลมห้าม โอเคกูไม่เป็นอึบไว้ มึงห้ามได้เหรอ กูถามแค่เนี้ยอ่ะ กูงงมหัศจรรย์มากเลยมึงจะห้ามการเป็นลมได้เนี่ยนะคือเขาห้ามนะห้ามเป็นลมหน้าเมรุไม่งั้นมันจะมีสิ่งไม่ดีมึงห้ามยังไงกูไม่เข้าใจ ห้ามยังไงอ่ะเวลาโอ๊ยเวียนเวียนเวียนเฮ้อห้ามนะกูลืบตาเหลือกขึ้นมาเลยไม่ได้ห้ามเป็นลมกูจะอึบไว้เป็นลมไม่ได้นะคือมึงจะทำอย่างนี้เหรอ เพื่อ และคำถามคือใครห้ามได้ ถ้าห้ามได้จะมี ambulance ไว้ทำอะไรอ่ะจะมีรถพยาบาลไว้ทำอะไรอ่ะจะมีแอมโมเนียไว้มึงดมไว้ทำไมอ่ะจะมียาหม่องยาดมไว้มึงดมเพื่ออะไรกูไม่เข้าใจ เพื่อ กูถามแค่นี้เลยเพื่อ อะไรคือไม่ดี อะไรคือไม่ดีกูไม่เข้าใจ คนเป็นลมมันห้ามไม่ได้ โอ้ย มึงเลิกบ้างวะความเชื่ออะไรปัญญาอ่อนแบบเนี้ยมึงเลิกกันสักทีเถอะกูเหนื่อยเหนื่อย ยาดมต้องเข้ากูแล้วนะใครมียาดมมะเผื่อมันจะห้ามคนเป็นลมได้ มึงว่ายาดมเนี่ยให้ดมให้มึงเนี่ยไม่เป็นลมหรือดมอ่ะให้มึงตอนเป็นลมแล้วก็อาจจะเป็นทั้งสองอย่างอะนะ เออ แต่กูคิดว่าคนเป็นลมอะมันคว้ายาดมไม่ทันหรอกโอ้ยจะเป็นลมแล้วยาดมมาดมก็โอ้ยโอ้ยโอ้ยหาย มึงคิดว่าเป็นแบบนี้ไหมมึงจะรู้ตัวเองไหมว่ามึงจะเป็นลมตอนไหน ไม่มีใครรู้หรอกกูจะบอกให้ถึงเวลามันจะเป็นลมมันก็เป็นลม มึงจะคว้ายาดมโอ้ยจะเป็นลมแล้วคว้ายาดมขึ้นมาปึ๊บปะปึ๊บปะโอ้หายไม่เป็นลมแล้ว มึงบิดยาหม่องมึงปิดกระปุกมึงบิดกระปุกยาหม่องทันเหรอกูถามแค่เนี้ย ทันไหมกูว่าไม่น่าทันนะบิดทันป่ะกูว่าไม่น่าทัน ใช่ไหม เออ มึงจะเป็นลมก็เป็นลมมันเป็นตามหลักธรรมชาติมันเป็นตามหลักเหตุผลของมัน โอ้ย กูละเงิด ไอ้ยาหม่องไอ้ไอ้ยาหม่องที่เขาให้มาอยู่ไหนวะหยิบให้อาจารย์หน่อยสิ
ก็ได้ครับ อืมเขาให้อาจารย์ไป
เอาเหรอ
เขาบอกผม
เออเออเออ
แพรรี่ด้วย
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเคเออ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 ตอบตกลงไปอ่ะแล้วตอนเช้ามีใครมา
โอเคไหมครับจะได้ confirm กัน ได้ ไม่ไม่มีคิวเพราะผมเพราะผม
อ๋อโอเคโอเค
cancel งานไปแล้วไงครับเพื่ออันนี้แหละผมรู้ว่าเขาเขาต้องมา
โอเคโอเค โอเคโอเค กูเนี่ยจะเป็นลมกับคำถามแล้วทุกวันเนี่ย กูเนี่ยจะเป็นลมกับคำถาม ไม่ใช่เป็นลมหน้าเมนนะกูจะเป็นลมหน้าจออีคนเมื่อกี้เนี่ยจะเป็นลมหน้าเมนกูเนี่ยจะเป็นลมหน้าจอเพราะเจอคำถามแต่ละคำถามที่มึงถามกูมาแต่ละวันเนี่ย เอาที่เป็นขวดกระป๋องอะ
ขวดกระป๋องคือ
ไอ้ที่เป็นกล่องเออเออยาดมอะ
เอยาดม
อันไหนคะ อ่ะคุณหมีรู้ใช่ไหม
ไอ้ที่เขาให้มาหอมๆอะ ยาดมเนี่ยเข้ากู วันนี้กูไปมาเขาเลยเอายาดมมาสนับสนุนเขาจะมาแจกคน
คุณเก่งครับคุณเก่ง
เออชื่อคุณเก่ง นี่ยาดมเข้ากูของจริงเดี๋ยวจะหาว่ากูโมโหกูกูตอโกหกตอแหลไม่ต้องแกะก็ได้ไม่เป็นไร
มาดามเก่งมาดามเก่ง
นี่ เขาชื่อมาดามเก่งยาดมยี่ห้อมาดามเก่งแต่หอมอยู่นี่กูไม่ได้รีวิวให้เขานะกูกำลังพูดว่าเขาเอามาให้จริง และเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะเอามาแจกผู้ปฏิบัติธรรม แต่วันนั้นเนี่ยเราจะปฏิบัติอีกที่หนึ่ง อ่าถ้าเอาไปแจกที่นั่นไม่น่าจะเหมาะเขาก็เลยจะเอาไปแจกที่นครสวรรค์ งานกฐินเดี๋ยวเขาจะเอาไปเป็นของชำร่วยให้ในงานกฐิน กูอนุโมทนากับเขาด้วยมาดามเก่ง หอม กูไม่ได้รีวิวให้เขานะกูพูดว่าเดี๋ยวเขาจะเอามาสนับสนุนแจกคนวันที่ไปงานกฐินวันที่สิบพฤศจิกาที่วัดพุคขมิ้นอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์ใครไปวันนั้น ได้ยาดมยาดม ยาดมยี่ห้อมาดามเก่ง
ข้าวผัดไทย
แต่หอมจริง แต่พอดีมีเนื้อกูบ้วนแทบไม่ทันเลย ก็ไม่เป็นไรเพราะกูไม่ได้มีเจตนาเพราะกูไม่รู้จริงๆเออลูกศิษย์เลยกินแทน
แล้วลูกศิษย์ก็กินต่อ
อืมหอมอันนี้หอมจริงกูชอบ อันนี้ปื๊ดเข้าไปนี่รู้เรื่อง เลิกเป็นลม